ด้านหน้ามันนูนออกมาจนเห็นได้ชัด ฉันรู้สึกสงสัยและตื่นเต้นจนต้องกลั้นหายใจ และเมื่อเขาหยิบสิ่งนั้นออกมา ฉันถึงกับอ้าปากค้าง สุดยอดไปเลย คำนี้หลุดออกมาจากปากของฉันโดยไม่รู้ตัว ในใจหนึ่งฉันก็รู้สึกกลัว แต่อีกใจหนึ่งกลับเต็มไปด้วยความคาดหวัง แล้วเขาก็เดินมาหยุดอยู่ข้างหลังฉัน อ่า สวัสดีค่ะ นี่คือเรื่องราวความลับในยามพลบค่ำ วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันเช่นเคย ฝากกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ช่วงเวลาที่ปิดไฟและล็อกประตูร้าน คือช่วงเวลาที่เงียบสงบที่สุดในชีวิตของฉัน เวลาสองทุ่มตรง เมื่อลูกค้าคนสุดท้ายเดินออกไป ฉันจะยกเก้าอี้ขึ้นวางบนโต๊ะแล้วเริ่มถูพื้นด้วยตัวเอง นี่คืองานที่ฉันทำมาตลอด ยี่สิบ ปี ในตอนแรก ฉันเคยถูพื้นผืนนี้ไปพร้อมกับสามี แต่ตอนนี้เหลือเพียงฉันแค่คนเดียว ฉันชื่อ รัฐ ค่ะ ปีนี้ฉันอายุ ห้าสิบแปด ปีแล้ว ฉันเปิดร้านอาหารตามสั่งเล็กๆแห่งนี้มานานถึงสองทศวรรษ ชีวิตวนเวียนอยู่กับการเปิดร้านตอนหก โมงเช้าและปิดร้านตอนสองทุ่มทำกับข้าวเมนูเดิมๆต้อนรับลูกค้าหน้าเดิม และดับไฟในเวลาเดิมเสมอ สามีของฉันจากไปเมื่อ สิบห้า ปีก่อนด้วยอุบัติเหตุทางถนน ตั้งแต่วันนั้น ทุกอย่างในตัวฉันเหมือนหยุดนิ่งลง แต่โลกภายนอกยังคงหมุนต่อไป ลูกสาวของฉันทำงานอยู่ในกรุงเทพพจน์ เธอใช้ชีวิตได้ดีและโทรหาฉันเดือนละครั้ง แม่ สบายดีไหม จ้ะ แม่สบายดี ฉันตอบประโยคเดิมเสมอ ทั้งที่ความจริงฉันก็ไม่แน่ใจว่าฉันสบายดีจริงๆ หรือแค่กำลังอดทนให้ผ่านไปวันๆกันแน่ จากร้านเดินไปถึงบ้านพักแฟลตชั้นสองใช้เวลาเพียง สิบ นาที เมื่อเดินผ่านทางเดินที่มืดมิดที่มีเพียงแสงไฟจากห้องของฉันเพียงห้องเดียว ความเงียบงันก็จู่โจมเข้ามาทันทีที่เปิดประตูห้อง ฉันยืนอยู่หน้ากระจกและเผลอจ้องมองใบหน้าตัวเองอยู่นาน ผู้หญิงวัย ห้าสิบแปด ปีแม้ผมหงอกจะยังไม่มากนัก แต่ริ้วรอยรอบดวงตากลับชัดเจน มือคู่นี้คือมือที่ทำผัดกะเพราและทอดปลาทูอยู่ทุกวันแต่น่าแปลก แววตาในกระจกกลับดูแปลกไป ฉันยังเป็นผู้หญิงอยู่ไหมนะ ฉันพึมพำออกมา มันเป็นความคิดที่น่าอายแต่มันคือความสัตย์จริง นานแค่ไหนแล้วที่ไม่มีใครมองฉันในฐานะผู้หญิงคนหนึ่ง ทุกคนเรียกฉันว่า ป้า แม่ค้า หรือแม่เท่านั้น แม้จะนอนลงบนเตียงฉันก็นอนไม่หลับ ได้แต่จ้องเพดานแล้วคิดว่า ชีวิตฉันคงต้องเป็นแบบนี้ต่อไปสินะ กินข้าวคนเดียว นอนคนเดียว และแก่ตัวลงไปเพียงลำพัง ฉันไม่ได้กลัว แต่มันแค่รู้สึกอ้างว้าง เช้าวันรุ่งขึ้น ฉันเปิดร้านตอนหกโมงเหมือนเดิม ลูกค้าขาประจำเริ่มทยอยเข้ามา ป้าครับ วันนี้ขอแกงส้มถ้วยหนึ่งป้า รัตนขอกะเพราหมูสับเผ็ดๆนะ ฉันตอบรับด้วยรอยยิ้ม จ้า รอประเดี๋ยวนะ จนกระทั่งช่วงเที่ยง มีผู้ชายแปลกหน้าคนหนึ่งเดินเข้ามา เขาตัวสูง ไหล่กว้าง สวมชุดช่างดูเหมือนคนทำงานก่อสร้าง เขาเลือกนั่งที่มุมร้านโดยไม่มองเมนูแล้วพูดด้วยเสียงต่ำที่ดูนุ่มนวลว่า ขอกระเพาะหมูสับไข่ดาวครับ ฉันพยักหน้าแล้วรีบเข้าครัวไป ขณะที่ยกอาหารมาเสิร์ฟฉันลอบมองเขาดู เขาดูอายุประมาณ สามสิบแปด ปี ใบหน้าดูเหนื่อยล้าแต่แววตาดูคมชัด เขามีความนิ่งสงบแบบคนที่ชินกับการกินข้าวคนเดียว ทานให้อร่อยนะคะ เมื่อฉันพูดออกไป เขาก็เงยหน้าขึ้นแล้วยิ้ม ขอบคุณครับเป็นบทสนทนาที่สั้นมาก แต่หัวใจของฉันกลับเต้นแรงอย่างประหลาด ทั้งที่ฉันก็ได้รับคำขอบคุณจากลูกค้ามานับไม่ถ้วน เมื่อเขาจ่ายเงินและกำลังจะออกจากร้าน เราสบตากันอีกครั้ง อร่อยมากครับ เดี๋ยวผมมาใหม่นะ และเขาก็มาจริงๆในวันรุ่งขึ้น และวันต่อๆมา ในเวลาเดิม ที่นั่งเดิมและสั่งเมนูเดิม กะเพราหมูสับ ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ ฉันจึงรวบรวมความกล้าถามเขา ทำงานแถวนี้เหรอคะ ครับ ไซต์ก่อสร้างคอนโดใหม่ตรงนู้นนะครับ เห็นทานแต่กะเพราทุกวันเลยนะคะ ก็มันอร่อยนี่ครับ บทสนทนาสั้นๆนั้นทำให้ฉันเก็บมาคิดวนเวียนอยู่หลายคืน แม้ตอนนอนเสียงของเขาก็ยังก้องอยู่ในหู ตอนนั้นฉันยังไม่รู้เลยว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของรอยร้าวเล็กๆ ในชีวิตที่แสนเงียบเชียบของฉัน เขากลายเป็นลูกค้าประจำไปเสียแล้ว เขาชื่อ ชัย อายุ สามสิบแปด เป็นหัวหน้าคนงานก่อสร้าง เขาบอกว่าทำงานที่นี่มาได้ หก เดือนแล้ว แล้วครอบครัวล่ะคะ วันหนึ่งฉันหลุดปากถามออกไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่อยากรู้เหลือเกิน ชัยชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มแห้งๆ แยกกันอยู่กับภรรยาครับ ตอนนี้ห่างๆกันนะ อ๋อ ค่ะ ฉันไม่กล้าถามต่อ แต่สีหน้าของเขาในตอนนั้นดูโดดเดี่ยวจนฉันจำได้ติดตา หลังจากวันนั้น บทสนทนาของเราก็เริ่มยาวขึ้น วันนี้อากาศร้อนนะคะ ครับ เหมือนฝนจะตกเลย งานที่ไซต์เหนื่อยไหมคะ ไม่เป็นไรครับ ชินแล้ว มันเป็นเพียงคำพูดธรรมดามา แต่ฉันกลับเริ่มเฝ้ารอเวลาที่เขาจะมา พอใกล้เที่ยงฉันจะคอยมองนาฬิกา และใจเต้นรุนแรงทุกครั้งที่ได้ยินเสียงประตูร้านเปิด ฉันเป็นอะไรไปนะ วันหนึ่งชัยมาสาย เขามาถึงตอนบ่ายสองโมง ซึ่งลูกค้าซาหมดแล้ว ขอโทษครับ งานที่ไซต์ยุ่งไปหน่อย ไม่เป็นไรค่ะ นั่งก่อนสิ ฉันลงมือทำกระเพาะให้เขาโดยตั้งใจมากกว่าปกติ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน ตอนยกจานไปวางฉันบอกเขาว่า ค่อยๆทานนะ ไม่มีลูกค้าแล้ว ไม่ต้องรีบ ขอบคุณครับ ระหว่างที่เขาทาน ฉันก็แซงทำเป็นล้างจาน แต่สายตากลับคอยชำเลืองมองเขา ความเงียบสงบยามเขาทานข้าว ท่าทางที่ตักอาหารเข้าปากเงียบๆมันทำให้ฉันรู้สึกสะท้อนใจ ป้าครับ ชัยเรียก ฉันรีบหันไป พรุ่งนี้ร้านหยุดไหมครับ ไม่ค่ะ เปิดทุกวัน วันอาทิตย์ก็เปิดเหรอครับ ค่ะ ชัยลังเลก่อนจะพูดว่า ผมก็ทำงานวันอาทิตย์ งั้นพรุ่งนี้ผมมาอีกนะครับ ค่ะ หลังจากเขาเดินออกไป ฉันยืนหม่ออยู่นาน หัวใจเต้นรัวจนแทบหลุดออกมา คืนนั้นฉันก็นอนไม่หลับอีกครั้ง ฉันจ้องมองตัวเองในกระจก นี่ฉันกำลังทำอะไรอยู่ ฉันด่าตัวเองในใจ เขาเด็กกว่าตั้ง ยี่สิบ ปี แถมเขาก็มีภรรยาแล้ว ส่วนฉันก็เป็นแค่ป้าขายข้าวแกงธรรมดานา แต่หัวใจมันกลับไม่ฟังคำสั่งเลย วันต่อมา เมื่อรู้ว่าชัยจะมาฉันแต่งหน้าเข้มกว่าปกติ ทาลิปสติกและเช็คกระจกอยู่หลายรอบ ทำอะไรของนะ หน้าไม่อายจริงๆ ฉันบ่นตัวเองแต่ก็หยุดไม่ได้ เมื่อชัยเดินเข้ามา เขาจ้องมองฉันแล้วชะงักไป วันนี้ป้าดูแปลกไปนะครับ แปลกยังไงคะ ดู สวยขึ้นครับ คำพูดนั้นทำให้หน้าฉันร้อนเผา พูดอะไรคะ ทานข้าวไปเถอะ ฉันรีบหันหลังหนี แต่รอยยิ้มกลับผุดขึ้นที่มุมปากอย่างห้ามไม่ได้ คืนนั้นฉันส่องกระจกและเห็นใบหน้าที่กำลังยิ้มของตัวเอง มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ได้สัมผัสมานาน ความหวั่นไหว แต่ในขณะเดียวกันฉันก็หวาดกลัว มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ อายุเราห่างกัน ยี่สิบ ปี และเขาก็มีพันธะ แต่ทำไมเสียงของเขา รอยยิ้ม และแววตาของเขาถึงวนเวียนอยู่ในหัวฉันตลอดเวลา ฉันนอนมองเพดานและพึมพำว่า ไม่ได้นะ แต่ใจมันเตลิดไปไกลแล้ว วันนั้นฝนตกหนักมาก ตกตั้งแต่ช่วงบ่ายทำให้ลูกค้าบางตาลง พอถึงเวลาทุ่มกว่าๆชัยก็ยังไม่มา วันนี้คงไม่มาแล้วล่ะ ฉันคิดในใจพลางล้างจานด้วยความรู้สึกโหยงเหงในอก ทันใดนั้นประตูร้านก็เปิดออก ชัยเดินเข้ามาในสภาพเปียกโชกไปทั้งตัวขอโทษครับ มาช้าไปมากเลย ไม่เป็นไรค่ะ เข้ามาก่อน ฉันรีบยื่นผ้าเช็ดตัวให้ ชัยพยายามเช็ดผมและกล่าวขอโทษที่มาสายเพราะฝนทำให้งานที่สายติดขัด ไม่เป็นไรค่ะ นั่งเถอะ อยากทานอะไรอุ่นๆไหม อะไรก็ได้ครับ ฉันต้มแกงจืดเต้าหู้หมูสับร้อนๆให้เขา เพราะวันฝนตกน้ำแกงอุ่นๆ น่าจะดีที่สุด ระหว่างที่เขาทาน ฉันก็เริ่มเก็บร้านเพราะใกล้เวลาปิด ป้าครับ เก็บคนเดียวเหนื่อยไหม ให้ผมช่วยนะ ไม่เป็นไรค่ะ ป้าชินแล้ว แต่เขาไม่ฟังและเริ่มช่วยยกเก้าอี้ขึ้น ลูกค้าจะมาทำงานแบบนี้ได้ยังไงกัน ผมไม่ใช่ลูกค้าหรอกครับ ผมเป็นขาประจำต่างหาก เขายิ้ม และฉันก็ยิ้มตาม เราช่วยกันเก็บร้านยกเก้าอี้ ถูพื้น และดับไฟ ความเงียบปกคลุมเราสองคน แต่มันไม่ใช่ความอึดอัด มันกลับรู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูก เมื่อฉันกำลังจะดับไฟดวงสุดท้าย ชัยก็พูดขึ้นว่า ป้าครับ ไปทานน้ำชากันไหมครับ ผมอยากขอบคุณที่ดูแลผมมาตลอดฉันลังเล นี่อาจเป็นการก้าวข้ามเส้นแบ่งระหว่างแม่ค้ากับลูกค้า แต่ฉันไม่อยากปฏิเสธเลย ได้ค่ะ เราปิดร้านและเดินไปที่ร้านกาแฟเล็กๆแถวนั้น ฝนยังคงโปรยปราย ร้านกาแฟเงียบเหงา เรานั่งริมหน้าต่างจิบเครื่องดื่มอุ่นๆ ป้าเปิดร้านมานานเท่าไหร่แล้วครับ ยี่สิบ ปีค่ะ นานมากเลยนะครับ เริ่มทำมาพร้อมกับสามีนะคะ แต่ตอนนี้เหลือคนเดียวแล้ว พูดจบฉันก็รู้สึกเคอะเขิน ไม่รู้ทำไมถึงพูดเรื่องนี้ออกมา ชัยถามเบาๆว่า ไม่เหงาเหรอครับ คำถามนั้นทำให้ฉันจุกจนพูดไม่ออก เหงาสิ ฉันเหงาทุกวัน แต่ไม่เคยพูดให้ใครฟัง ก็มีบ้างค่ะ ฉันตอบไปสั้นๆ ชัยมองออกไปนอกหน้าต่าง ผมก็เหงาครับ ยิ่งแยกกันอยู่กับภรรยาแบบนี้ ยิ่งรู้สึกเหงามาก ทำไมถึงแยกกันอยู่ล่ะคะ เราต่างคนต่างเหนื่อยครับ อยู่ด้วยกันก็มีแต่ทะเลาะ เลยตกลงว่าห่างกันสักพัก เสียงของเขาดูเศร้าสอย ฉันมองใบหน้าเขาที่ดูเหนื่อยและโดดเดี่ยว คงลำบากน่าดูเลยนะ ป้าเองก็เหมือนกันนะครับ เราสบตากัน ความเงียบในตอนนั้นมันเปลี่ยนไป อากาศรอบตัวดูหนักอึ้ง แววตาของชัยเปลี่ยนไป และฉันคิดว่าแววตาของฉันก็คงเปลี่ยนไปเช่นกัน ป้าครับ ผมชอบป้านะ หัวใจฉันเหมือนหยุดเต้น พูดอะไรแบบนั้นคะ ที่ผมมาทานข้าวทุกวัน ไม่ใช่แค่เรื่องอาหารหรอกครับ ผมอยากมาเจอหน้าป้า ฉันพูดอะไรไม่ออก ลมหายใจติดขัด คำว่าฉันก็ชอบเขา มันเกือบจะหลุดออกมาจากปาก แต่ฉันก็ยังไว้ได้ ถัน เรื่องนี้มันเป็นไปไม่ได้ เราห่างกัน ยี่สิบ ปี เขาแต่งงานแล้ว และฉันก็เป็นแค่แม่ค้า คุณชัยคะ เราทำแบบนี้ไม่ได้นะ ผมรู้ครับ แต่ผมแค่อยากบอกความจริง ฝนยังคงตกต่อเนื่อง เรานั่งเงียบกันอยู่นาน คืนนั้นฉันนอนไม่หลับ คำสารภาพของเขาวนเวียนอยู่ในหัว และถ้าให้ซื่อสัตย์กับตัวเอง ฉันก็รู้สึกแบบเดียวกับเขา แต่มันมีเส้นที่ข้ามไม่ได้อยู่ ฉันมองฝนนอกหน้าต่างแล้วคิดว่า เราจะเดินไปได้ไกลแค่ไหน หรือเราควรจะหยุดอยู่แค่นี้ หลังจากนั้นสามวัน ชัยไม่มาที่ร้านเลย ฉันเฝ้ามองประตูทุกครั้งที่ถึงเวลาเที่ยง แต่เขาก็ไม่ปรากฏตัว ฉันพูดแรงไปหรือเปล่านะ ฉันรู้สึกเสียใจลึกๆ แต่ในอีกมุมหนึ่ง ฉันก็คิดว่ามันถูกต้องแล้ว เพราะเราไม่ควรข้ามเส้นนั้น เย็นวันที่สี่ขณะที่ใกล้จะปิดร้าน ชัยก็เดินเข้ามา ป้าครับ คุณชัย เรามองหน้ากันท่ามกลางความเงียบ ผมทำให้ป้าอึดอัดใช่ไหมครับ ผมขอโทษ ชัยพูดก่อน ไม่เป็นไรคะ หลังจากนี้ผมจะมาในฐานะลูกค้าธรรมดานะครับ คำพูดนั้นทำให้ฉันเจ็บแปลบในใจ นั่งก่อนสิคะ ทานข้าวหรือยัง ยังครับ เดี๋ยวทำกะเพราให้กินนะ ฉันเข้าครัวไปด้วยมือที่สั่นเทาตอนยกจานมาเสิร์ฟ ฉันตัดสินใจพูดออกไป คุณชัยคะ จริงๆแล้ว ฉันเองก็ชอบคุณชัยเหมือนกัน ชัยชะงักและกลั้นหายใจ แต่เราทำแบบนี้ไม่ได้หรอกค่ะ ทั้งเรื่องอายุ และคุณชัยเองก็ยังมีภรรยาอยู่ ชัยลุกขึ้นเดินมาหาฉันแล้วจับมือฉันไว้ มือของเขาอุ่นมาก เป็นความอบอุ่นที่ฉันไม่ได้สัมผัสมานานแสนนาน แต่ความรู้สึกของผมมันคือเรื่องจริงนะครับป้า แล้วเราจะทำยังไงกันดี ฉันถาม ผมไม่รู้ครับ แต่ผมไม่อยากให้มันจบลงตรงนี้ ฉันน้ำตาคลอ ฉันก็เหมือนกัน เรายืนกุมมือกันอยู่อย่างนั้นโดยไม่มีคำพูดใดๆป้าครับ ผมขออาศัยอ้อมกอดป้าสักครั้งได้ไหม ชัยถามอย่างเกรงใจ ฉันพยักหน้าเบาๆ เขากอดฉันอย่างระมัดระวังแต่มั่นคง นานแค่ไหนแล้วที่ฉันไม่ได้อยู่ในอ้อมกอดของใครสักคน น้ำตาฉันไหลออกมาอย่างเงียบๆ ป้าครับ อย่าร้องไห้เลยนะ ขอโทษค่ะ มันไหลออกมาเอง ผมก็เหมือนกัน นี่เป็นครั้งแรกที่ใจผมหวั่นไหวขนาดนี้ เราอยู่อย่างนั้นครู่หนึ่งเหมือนเวลาหยุดหมุน แต่ความจริงยังคงอยู่ ชัยค่อยๆ ปล่อยฉัน เราจะทำยังไงต่อดีคะ ค่อยๆ คิดครับ ไม่ต้องรีบค่ะ คืนนั้นชัยเดินไปส่งฉันที่หน้าแฝด เราบอกลากันที่หน้าประตู เข้าบ้านเถอะครับ คุณชัยก็เดินทางกลับดีๆนะคะ เขาหันหลังกลับไปแล้วหยุดลง ป้าครับ ผมจะไม่เสียใจเลยที่ได้รู้สึกแบบนี้ แล้วเขาก็หายไปในความมืด ฉันยืนอยู่ตรงนั้นนานแสนนาน เมื่อเข้าห้องฉันส่องกระจก รอยน้ำตายังคงอยู่ แต่สีหน้ากลับดูสงบ ฉันกำลังเลือกทางไหนอยู่กันแน่ ฉันถามตัวเอง แต่ไม่มีคำตอบ มีเพียงสิ่งเดียวที่มั่นใจ คือความรู้สึกนี้มันคือเรื่องจริง ในที่สุดเราก็ไม่ได้ก้าวข้ามเส้นนั้นไป สามสัปดาห์ต่อมา ชัยต้องกลับไปทำงานที่กรุงเทพพจน์ เขาบอกว่าเขาตัดสินใจจะกลับไปปรับความเข้าใจกับภรรยาอีกครั้ง ในวันสุดท้ายที่เขามาที่ร้าน เขาพูดว่า ป้าครับ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะ ฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณ เพราะป้า ผมเลยมีกำลังใจขึ้นมาก ฉันก็เหมือนกันค่ะ เราไม่ได้พูดอะไรมากกว่านั้น ไม่ได้จับมือ ไม่ได้กอดกัน แค่มองตากัน ขอให้มีความสุขนะ ฉันเป็นคนพูดก่อน ป้าก็เหมือนกันนะครับ แล้วชัยก็เดินจากไป หนึ่งเดือนผ่านไป ร้านยังคงเปิดตอนหกโมงเช้า และปิดตอน สองทุ่มเหมือนเดิม ลูกค้าขาประจำยังคงแวะเวียนมา แต่เมื่อถึงเวลาเที่ยง ฉันยังเผลอมองไปที่ประตูเสมอ หวังลึกๆว่าชัยจะเดินเข้ามา แต่เขาก็ไม่มาอีกเลย คืนหนึ่งหลังจากปิดร้าน ฉันมองตัวเองในกระจก มีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไป แววตาของฉันมันดูมีชีวิตชีวาขึ้นกว่าเมื่อก่อน ฉันยังเป็นผู้หญิงอยู่นี่นา ฉันได้คำตอบสำหรับคำถามนั้นแล้ว การได้เจอชัยทำให้ฉันได้รับรู้ถึงความหวั่นไหว ใจเต้น และความโหยหา แม้มันจะเป็นความรักที่ไม่ได้สมหวัง แต่มันก็เพียงพอแล้วที่ทำให้ฉันรู้ว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ ฉันกลับบ้านมาจิบชาและหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูข้อความสุดท้ายจากชัยยังคงอยู่ตรงนั้น ป้าครับ เพราะป้า ผมเลยมีความกล้าที่จะใช้ชีวิตต่อไปมีความสุขให้ได้นะครับ ฉันไม่ได้ตอบกลับ แต่ก็ไม่ลบข้อความนั้นทิ้ง ฉันมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นดวงดาวบนฟ้า เราทำถูกแล้วใช่ไหม ฉันถามตัวเอง การไม่ข้ามเส้นนั้นคือสิ่งที่ถูกต้อง หรือมันจะเป็นความเสียดายไปตลอดชีวิต ฉันไม่รู้ แต่สิ่งหนึ่งที่มั่นใจคือ ช่วงเวลาสั้นๆนั้นคือแสงสว่างในชีวิตของฉัน มันคือแสงเล็กๆที่พบท่ามกลางความมืดมิดที่ยาวนาน ถึงแม้มันจะอยู่ได้ไม่นาน แต่ความอบอุ่นนั้นมันคือของจริง ฉันจิบชาจนหมดแก้วแล้ววางลง พรุ่งนี้ตอนหกโมงเช้าฉันจะเปิดร้านอีกครั้ง เพียงลำพังแต่ฉันคนเดิมจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างมีความหมายมากขึ้น ฉันจ้องมองเงาตัวเองในกระจกแล้วพึมพำว่า ไม่เป็นไร ฉันยังไหว แล้วฉันก็ดับไฟลง